ศูนย์นั่นเลยเนาะสามศูนย์เจ็ดนั่นตัวเดียวโหโก
ว้ายว้ายว้ายคือสิมาขึ้นแต้มลงแต้มแถบัดที่นี่
ว่าจะใดก็เอ้ย
โอ้ยลีเด้ล่ะ
ว่าจะใดก็เอ้ยเว้าไม่ก็ดูฟังบ่ชัดแหม
แม่นโอ้ยโอ้ย
สามเจ็ดศูนย์หน่อย
อย่าว่าเด้ออย่าว่าเด้อสิขึ้น
ว้ายคือสามเจ็ดหนึ่ง
ของมึงตัวเลขใกล้เคียงกับของมึงเด้อนั่น
แต้มลงแต้มเด้อ
เอาคนคิงลุก
สามเจ็ด
เอออย่าว่าเด้อ แต่ว่ามังหัน
ฝันไงเมื่อคืนกับฝันว่าพี่ไอ้อันโอ้ยหมานย่ามือจกดากไรคอยขี้เดียดย้ำมือเศร้าผันว่า
แต่ว่าคนมันใจ
เฮ้ยคือจังความจริงกางเกงข้างนึงหลุดผ้าสลงหลุดทั้งทั้งนี่หอดโอ้ยป้าเบิดสุยางแน่ข่อยวางสิล่ะไม่ไงข่อยฝันว่าเพิ่นปากางเกงจกดักแต่แท้ย้ำมือเศร้าบัดปากางเกงออกมาอีหลีมาหนึ่งเข่าเป็น มาหนึ่งเข่าให้เมียสิไปเฮ็ดงานแม่โอ้ยพระเฒ่าก็มาฝันคิวเด้อ
ฝันน่ะฝันอันได้เลขแล้วบ่เอ้ย
ได้สามเจ็ดศูนย์ตัวเก่ายังว่าเจตัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่ใส่อันนี้ก่อน
ฝันมือใดได้สามเจ็ดศูนย์ค่ะ
ขึ้นบ้านนี่ขึ้นบ้านฝันว่าไอ้บุญมีมาหาแม่นบ่
อืมเอาฝันพี่น้องฟังซะก่อนโอ้เดี๋ยวหันมาทางนี้ดอกนาจังสวย
เอาปิดจมูกก็ปิดรถอันฝันว่าไอ้บุญมีนั่นว่า
อ่าบ่
อยากถือเลขบ่อยากถือ
ค่ะ
บัดนี้เราก็เลยว่าคันอยากถือเจ้าไปเป็นเมียข่อยบ่เราว่ะ เอาอีหลีเด้ ก็เลยว่าไปแต่ว่าให้ข่อยถือลอตเตอรี่สิบสองล้านเด้
เออ
ข่อยว่า
เออ
เอาบ่เราว่าเอาข่อยก็วางสิแล้วเนาะ
เออ เออ
ค่ะ
ข่อยก็เลยบอกว่าคันเลขตัวใดคือสิเลขตัวเก่าเจตังตอนหนูบอกเจตังที่แรกๆสามเจ็ดศูนย์สามศูนย์เจ็ด
จำได้อยู่อันที่เจ้าว่าสาม ค่ะ
แมน
ตัวเก่าอันนั้นบ่ละบ่
นั่นละ แมนตัวนี้ละมึงหมู่ว่านี่อัน
ค่ะ
ซุ่มเข้าเจ้าก็เลยอัน วางสิละเอ้ยอันโทรมาจุดธูปให้แน่เจ้าได้ไปล่ามตุ่มบ่โอ้บ่ได้ไปสองมือแต่เกตังมาทายผุนละบ่ได้ไป
ว่า ค่ะเขานึกว่าเจ้าบ่ว่างเนาะเขาบ่ได้โทรหาเจ้า
เอ้ย เพิ่นว่าเอ้ยให้อันไปแน่สั่น ก็เลยโอ้บ่ได้ไปดอกเพราะว่าหมู่หมู่ว่านนี่ก็
นี่เลย
โอ้ยเบิดมือเบิดเว้น
ค่ะ
เก็บมาใส่
ไปอันหาพี่น้องวันที่ยี่สิบ
สมมุติว่ามากตัวใด
ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าเขาจะขึ้นเงินมาอยู่บ้านสูงเนินนั่นสิได้ ไปเฮ็ดหยังซอยเขาเจ้า
ค่ะ
ตักบาตร
นั่งจึงไปเบิ่งเอาน้ำปูนั่น
สรุปคือเจ้านั่นฝันเนาะเดี๋ยวนี้เอ้ย
ฝันนั่นตัวฝันว่าไอ้บุญมีว่าเจ้าเป็นเป็นเมียบ่เป็นกิ๊กก็เด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
โอ
ว้าย
้
คันสิว่าอันเอาข่อยเป็นเป็นเป็นเมียอีหลีนั่น
ตะพู
ให้ข่อยถือเลขบ่เอาบ่เราว่าข่อยสิบอกเจ้าเรา
เลขหยังค่ะ
มันก็สิเลขไงน่ะเดี๋ยวเกตังบ่
แต่เลขใหญ่แล้วสาม
เลขใหญ่มันบ่
มีเด้หัว
เลขสามตัวเลขใหญ่เลขใหญ่
ฝันเป็นตาย่านอยู่ได้นี่
เจ็ดศูนย์สาม
บ่แล้วเห็นถือห้าน้อยสามตัววะเมื่อนั้นแต่ว่าในสามเจ็ดศูนย์นี่เลขใหญ่มันบ่ค่ะ
จ้าเลขไง
เลขใหญ่แล้ว
สามเจ็ดศูนย์สามศูนย์เจ็ดนี่อุ้ยเพิ่นบอกจังซี่เลยปาทิ้งก็เลยว่าคันเจ้าให้ข่อยถืออีหลีนั่น สิบสองล้านข่อยไปอยู่น้ำเจ้าอยู่แต่ว่าให้ให้ฟ้าละมีข่อยรวยกับอันเอื้อยอ้ายข่อยรวยข่อยอันสิไปอยู่น้ำอยู่เล่าเลยว่าเอาบ่เราว่ะ
จังบ่ได้กังวลเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นอีหลีเด้อคนเฮาเกิดมาก็ตายคือเก่าบ่ได้คิดหยังมากมายบ่ได้คิดหยังเด้
แม่น แม่นความเจ้า
ค่ะ
เอ้าซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อ
เว้ย ถึง
เฮาก็
หยัง
เวลา
ต้องเอาความสุขให้คนรอบข้างซะก่อนก่อนเฮาสิ
แม่นจ้าแม่น ก็เลยว่าคันข่อยก็แลกข่อยแลกด้วยชีวิตข่อยแต่ว่าคันให้ครอบครัวข่อยมีความสุขก็เลยว่า
ทิ่มไปเนาะ ค่ะ
แล้วก็ว่าเอาบ่เราก็วางสิหนูบ่ทันได้ไปหาตั้งแต่พุ่นล่ะ
ฝัน อันอันนี้ฝันสดสดร้อนร้อนๆโอ้
พันขึ้นบ้านนี่
อีเด้ว่าบ่เป็นตาย้าน
แสดงว่าหลังจากที่เฮาอั่น
แม่นละเฮาล่ำถวายแล้วเห็นบ่แฟนไอ้แดงนั่นยังว่าเอากับคนนี้แหละหวยน่ะเพิ่นยังเว้าอยู่นั่น
บ่
อืม
ไม่อยู่ในคลิปยังมีเลย
ฟังแล้วเว้าเออ
ค่ะ ค่ะ
แล้วว่าเขาคนบาดที่เราก็เลยว่าเขาเยอะมากนี่เยอะเว้าถึงแฟนเลยเราอะเราเครียด
อื
<laughs> มีแล้วเครียดมือนั่นแล้วว่าเนาะ
ม โอ้เรามีซื้อเนาะอันเอ่ยเนาะ
โอ้ยเราสั่นเห็นบ่เราผ่อนผ่อนผ่อนแล้วบ่อยากไปอีกแล้วว่าแล้วอัน
บ่
มันอันนี้เจ้าที่แห้งทั้งทั้งหลายพร้อมแล้วอ่ะ
ค่ะ อืม
มึงถามระวางสิเอาอันพี่อ้วนแต่เก่าคือบ่ฟ้อนฟ้อนบ่ฟ้อนน้ำแต่เทือบ่เคยฟ้อนนี่ไม่รู้มันเป็นยังไง เห็นเปิดเพลงเขาแล้วมันสนุกแล้วอ่ะ
ไปเฮ็ดก้อยเพิ่นกินเพิ่นก็สิมักนั่นน่ะเนาะเพิ่นได้กินก้อยเนาะ
เอาไม่ไงไปอีหลีย่ามใดเด้อถือเลขย่ามนั่นเด้
เออ
แล้วเพิ่นถือสามตัวเนาะ
เห็นโลดเห็นบ้างหันไปมื้อนั้นมาตั้งแต่ขอนแก่นเกตังเลยเมื่อก่อน
งวดนี้ได้ก้อยเลยดาวไปงวดนี้
บาทที่นี่เขาไปซองเบิ่งเห็นหาโตเลยเห็นเก้าห้าศูนย์แปดห้าออกหวยห้าน้อยปกติศูนย์แปดห้า
เออ ไปอีเด้
ถือคาบาทได้เงินหกเกือบเจ็ดพัน
ปาด
พูน่ะ โอ้
ในเงินหลายเนาะถือสาม
โต๊ดห้าบาท
เขาเจ้าได้อย่าว่าบ่ได้เด้อเลขห้าหนอก
ตัวเฮ็ดจังได๋จั่งสิพอเนาะฮึ
เขาเจ้าซื้อใน
ห้าน้อยให้เล่านี่อย่าว่าบ่ซื้อเด้อ
เขาเจ้าซื้อในเว็บ ข่อยได้วางสิแล้วไม่ไงรู้มันสิออกหวยเล่าเพราะงวดก่อนมันออกหวยเล่าอัน
บางเที่ยเพิ่นก็ให้ยามให้เพิ่นก็ให้ เอ้ยขอเล่าแน่มื้อนี้
สองเจ็ดศูนย์เนาะ
เอ้ยลังพ่อเฮาขอแล้วผัดบ่ออกเด้เนาะมื้อนั้นเฮาออกอยู่บ่
เพิ่นว่าเพิ่นว่ามันโฉกัน แต่ว่าเอือเตือนนั่นสี่สี่เก้าถือของเพิ่นอยู่
เอาโอ้ยเตือนเห็น
เอือเตือนนั่นเห็นสี่เก้า
โอ้
ห้าสี่เก้ามันออกหวยเล่าสี่เก้าข้างล่าง
อ
เออเตือนืนั่นเห็น
มค่ะเพิ่นซื้อเพิ่นถือกบ่ล่ะ
หนูก็เลยบอกว่าเออเตือน เจ้าอย่ามาเอาเลขน้ำข่อยถึงว่าข่อยเป็นคนมีดวงกระดวงไผดวงมั่นขันไปน้ำกันก็เลยวางสิแล้วไม่ไงแม่นบ่
เจ้าต้องเอาดวงเจ้าเลยแม่นบ่ขอเอาเลยแม่นบ่
เพิ่นเลยว่าโอ้ยข่อยเห็นว่าเจ้าถือสามตัวแล้วข่อยก็เลยอันเอาน้ำเจ้าเลขเพิ่นว่า
อ่า
แต่ของเพิ่นก็สี่เก้าหวยเล่าน่ะออกข้างล่าง
เอาบัตรของเราเห็นเราบ่ได้ซื้อติ
บ่จ้าเราซื้อน้ำน้ำน้ำหนูเลย
โอ้ <laughs>
หนูเลยว่าได้เห็นว่าคันผู้ใดซื้อแล้วเราบ่ถือหรือว่าผู้ใดผู้เดียว แล้วว่าคนมันหลายแล้วบ่มีสมาธิโสกันขึ้นโสกันลง
เออมันบอกกัน
ตัวในคลิปอีหลีเด้
แม่นบ่
คันคันไปเงียบๆนี่เราสิให้ทันทีเลยคือจังเฮาไป
อืม
สิแม่นความอย่าลั่ง
นั่งคือจังเฮานั่งเว้ากันจังซี่แล้วไม่ไงไปจังซี่
ไปสู้กันเพิ่นก็บ่อยากให้เด้เพิ่น
เอาเอาอันจะคืออันปู่ล้านตุ่ม
ต้องนั่งคุยกับเรา
มีสมาธิ
แฟนคลับยังเว้าเลยว่า อันพากันโซกันหยังกระ
แม่น
บ่มีสมาธิสิให้เด้
ดอกกระเดียวว่าซั่น
ใช่
คันคือเฮาสิเอานี่เฮาต้องเงียบๆแต่แม่น
เออเพิ่นบ่มีสมาธิให้เด้มันโซกัน
แม่น คือคือจังเฮานี่เอาคือจังนักเรียนนี่เนาะ
เพิ่นก็เวียนหัวเนาะ
เออครู่เว้าเห็นบ่ครู่เว้า
ตัวว่าบ่ คือจังครูสอนนี่ผู้นี้โสขึ้นผู้นี้โสลงครูว่าเงียบเงียบก็บ่ฟังเนาะจังซี่ล่ะ
บ่รู้เรื่อง บ่รู้เรื่อง เออ เออ
ไปมื้อนั้นมันโสกันไม่ไงมันเลยบ่มาบ่มีสมาธิไปเลยวางซี่ล่ะ
ม่วนเด้ไปนำกันหลายคนโซกัน
จังใดก็บ่ถือคิดในใจเด้อนี่ผู้นี้โสขึ้นผู้นี้โสลงซื้อก็บ่หลายดอกซื้อตัวละสองสามบาทจึงจะกี่ซื้อ
ค่ะ
เออ
บ่ได้ซื้อหลายแม่นบ่มื้อนั้น
บ่ถือคักคัก จ้ะ บ่ถือคักคักก็เลยว่าโอ้ยบ่มั่นใจหนูหนูว่าอันนี้เลยเพราะว่า
บ่มั่นใจคักแสดงว่า
ผู้เขาเจ้าโสขึ้นก็มีเฮาเห็นตัวนี้ผู้นี้เพิ่นว่าเห็นตัวนึงตัวนึงคือจังหนูมาแต่ขอนแก่นหนูซองเลยเด็กซุ่มเจ็ดคนเขาเจ้าบ่ปากจักคน
เลขใหญ่
เขาเจ้าก็นั่งเบิ่งน้ำกันจังซี่ล่ะมันเขาเจ้าเลยว่าอันผู้เจ้ามีดวงนะเจ้าเห็นตัวใด
อืม
นี่ดิ
ค่ะ
ผู้เจ้าเห็นน้ำข่อยบอนี่เก้าห้าศูนย์แปดห้าก็
นี่
ค่ะ
เลยว่า
ค่ะ
โอ้ยขอเสียวน้ำเจ้าผู้เจ้ามีดวงดอกก็อันข่อยบ่เห็นแล้วว่าจังซี่
ค่ะ
อืม
ไม่ไง
อืม
เจ็ดคนน่ะแสดงว่าถือเลขสามตัวน้ำหนูบ่ต่ำกว่าสองหรือสามคน
แม่นบ่
อีหลีเจ็ดคนเขาเจ้าว่าเขาบ่เห็นเลขเขาบ่เห็นเจ้าเห็นอยู่ไสที่หนูซองเบิ่งเอาหมองอันที่แรกๆเลยน่ะ
ค่ะ ตอนที่ถือสามตัวนะแม่นบ่
แม่นจ้ะแม่น
ค่ะ
แต่ที่เขาเจ้าก็เลยซอง
มันแท้ๆได้ถือสามตัว
ซองก็บ่เห็นน่ะนี่
อืม
มัน
โอ้ยบ่เห็นแปดไม้ลายอยู่จักอีหยังอยู่ไสเพิ่นว่า
แสดงว่าคันเฮาไปขอเลขนี่หนึ่งเฮาจะเสียงดังเกิน
ไปเงียบๆไปเงียบแบบ
เพิ่นบ่มัก
ไป
เงียบๆไปแบบเงียบๆเอา
คล้ายๆก็ว่าเพิ่นสิไปขอทางอื่นไม่เฮาไปถามกันได้ทางนั้นว่าได้ตัวใดก็สิว่าจังซี่แหล้วเนาะ
แม่น เออ เออเพิ่นสิใช้สมาธิซุมนี้สิใช้พลังใช้ใช้สมาธิใช้พลังเด้
สมาธิคุยกันคือจังหมู่เฮาคือจังคล้ายๆก็ว่าเฮานั่ง เฮานั่งสมาธินี่เฮาจิตเฮาสินิ่งเด้
แม่น แม่น
อันนี้โอ้ย
โซกันก็บ่เราก็เอาบ่ได้เด้อเนาะเออ
ลูกอีแก้วนะ จักตัวใดคือตัวใดลงเนาะผู้ดีก็เฮ็ดแปดหาผู้ดีเฮ็ดเจ็ดเก้าผู้ดีโอ้ยจังสิตัวใดแล้ว
โซกันติ
สู้กัน
โอ้ยกูว่ามันถือเจ้าคนดอกก็สิว่าบานไปเลย
ปัดหนีเลยแม่นบ่
ได้จับ
เอาอีหลี
จับจุดบ่ได้
แม่นแม่นแม่นความเจ้าน่ะเอื้อย
จับจุดบ่ได้นู่นฮู้แล้วมือนั่นไม่ใหญ่ว่าบ่ถือแน่นอน
เออ อา
ค่ะ
อันว่าบ่ถือว่าบ่ถือแน่นอนเหรอเลขจังได๋ก็บ่ถือบ่บ่บ่มั่นใจมือ
บ่มั่นใจแม่นบ่เอ่ย เห็นอยู่หักบ่มั่นใจ
เห็นบ่มั่นใจเพราะว่ามันบ่จูบพระเจ้าคันเห็นนี่ปุ๊บทันทีนี่เออแสดงว่าคันเห็นแล้วคนขี้ลูกเจ้าเหย้านี่เลข
ค่ะ
แม่นแหละ
บ่มีผิด คือกันเฮาไปหาอาจารย์นอตตีเห็นบ่เนาะเมื่อวานหนูเห็นคลิปเจตังไปหาอาจารย์นอตตีอยู่
อืม ค่ะ
ซื้อลงคลิปบ่
บ่
ก็เลยโอ้ยก็เลยว่า แต่ว่าฝันดีอีหลีบัดที่นี่อัน
เขาก็เห็น เลขกูบ่กูบ่เห็น
สรุปสรุปไอ้ล่างว่าอั่นไอ้ล่างฝันเห็นไอ้บุญมีเนาะเพิ่นอยากให้ถ้าเจ้าสิได้ไปเป็นเมียเพิ่นอีหลีเจ้าขอสิบสองล้านแม่นบ่ค่ะ
เอฟซี แม่นจ้ะเอาอีหลี
ค่ะ
ให้อีหลีแบบว่าไปอยู่น้ำไปเฮ็ดจังไดก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นเมียไปโปนิบัติรับใช้ก็ได้ แต่ขอให้คนเป็นมนุษย์อยู่ทางบ้าน ขอให้มีเงินถืออีหลีได้จังสิไปอยู่น้ำ
สุขสบายเนาะเอื้อยเนาะ
วันนี้ไอ้ว่าสามเจ็ดศูนย์นี่เพิ่นให้อันตั้งแต่ตอนนั้นแม่นบ่
อีหลี ให้ให้มือให้ขึ้นบ้านนี่
ให้คืนวันนี่
จ้ะเพิ่นเพิ่นได้ว่าก็เลยถามเพิ่นว่าเจ้าเสียเลขตัวใดสามเจ็ดศูนย์แล้วว่าสามศูนย์แม่นจ้ะสามศูนย์เจ็ดแล้วว่าซื้ออยู่
เพิ่นให้ตัวนี้มา เพิ่นบอกเลยแม่นบ่
เลขใหญ่เด้นี่เลข
สามศูนย์เจ็ดแล้วว่า
โอ้ก็แม่น
ใหญ่
เขาก็ตัดเลนสามหางเลยสามเจ็ดเจ็ดสามศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์สามนี่เลข
ตัวนี้คือคัก เออ เออ ตัดเอาอยู่นี่
อ๋อค่ะ
เห็นบ่เมื่อวานนี่คัด เอฟ ซี ว่าเอ้ยล่างบ่ได้ไปล่ามต้มจุดธูปให้หนูแน่หนูก็เลยหนูโอ้ยลูกหลานขอเปิดทรัพย์ให้เพิ่นเด้อมื้อนี้ปู่เอ้ยบ่สุผู้สุคน
นี่
จุดได้นี่เด็กอยู่ในโทรศัพท์จุดได้
ค่ะ
สามหนึ่งแปดมันออกก็เลยบอกว่าตัดเลนสามหาง เอฟ ซี บ่ตัดเลนมันออกแปดสามโอ้ยสมน้ำ
ค่ะ ค่ะ
โอ
หน้านี่ก็เลยวาง้สิ
อื
ตัดเอาก็ได้เนาะยายนางเนาะ
ม
เอาสามหางเด้
เออตัดเอาตัว
ขนาดเพิ่นขอได้นี่จุดได้
เออตัดเอาอยู่ในหั้นเด้อ
อหย่างวันหนึ่งเสียบไปไว้ทั้งต้นอันนั้นพร้อมผุด
ค่ะ
ต้นบักนาวเงี้ยเงี้ยน่ะบั่มไว้แล้วเนาะบ่มีหม่องจุดเขาเจ้าขอเนาะ พอดีพกไปในกระเป๋าไปนั่นก็เลยว่าปู่เอ้ยเปิดทรัพย์ให้เขาเจ้าเด้อเขาเจ้ามาขออันเลขน้ำลูกน้ำหลานเด้จังไดเขาเจ้าถือเด้อก็เลยว่า
ค่ะ ค่ะ
นี่เขาเจ้าเลยว่าโอ้ยเอื้อยว่าซั่นขอ
เลยจุดให้เขาเลยแมันบ่
จ้าอีหลวงเฉยเบิ่งอยู่ทั้งต้นบักนาวมั่งกลางบ่ได้บ่ได้เว้าเล่นนี่น่ะเสียบไว้เลยทั้งต้นบักนาวเลย
เบิ่งนำเพิ่
โอ
น่ะเห็นบ่
โอ
นทำไม
้สามหนึ่งสามหนึ่งแปด
้ตัวใดล่ะ สามหนึ่งแปด
สามหนึ่งแปดมันออก สามแปดสาม
โอ้
เลขหวยห้าปกติ
ขอห้าน้อยบ่นี่
โอ้
ถ้าหมู่บ้านห้าน้อยปกติ
อืมเลขฮานอย
โอ
มันออกสามแปด้
อย่าล้างว่าได้ได้ตัวใดมื้อนี้เล่าหรือหยังเลย
ขอให้เขา ไปล่างนี่มีเส้นเรื่องอัน
เล่า บ่ได้ตัวใดอย่าล้างเล่าได้บ่
ไอ เลขเล่าเลขห้า
เอาคือว่าเอา
ได้บ่เลข
น้อย
บอกกับท่าน
นี่เด้ให้เพิ่นก็ร้องขออยู่
ก็ยังว่าฝันว่าไอ้หมานปลาดากให้เบิ่งมื้อเคลื่อนนี่
เอามื้อนี้มื้อ
บ่
ฟันกับปลาอีหลีขางนึงผ่าสโลงดึงมึง
นี้เลขเล่าบอกโอ้ยเลขเล่าเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
เลขเล่า
สิ
เอ้ยล่างมื้อนี้เลขเล่าเนาะ
เลขเล่าได้อย่าล้างมือนี่
เฮ้ยนั่นแหละ
ขอเล่านี่แม่เป็นหยัง
โตใดล่ะบาดนี้พี่น้อง
จักเดี๋ยวเห็นตั้งแต่ลุงหมันอันฝันว่าลุงหมันเรา
จังว่า ปลาดา
สิให้พี่น้องตัวใดเอา
จกดากให้เบิ่ง
แม่นนี่เด้มาขอเพิ่นเบิ่งเลขเล่าบ่แล้ว
แต่ว่าเขานี่นี่ขอเบิ่งสักก่อน
เจ้าเจ้า
ให้อันนั้นอย่าล้าง
ขอเล่าปะ
เจ้าสิขออยู่ไส
ให้อย่าล้างนั้นให้อย่าล้างนั่นอย่าล้าง
นี่เด้สิขออยู่นี่
เอา
เล่าอันเออสิบ่น้ำอย่า
นี่ล่ะ น้ำพญาปวก
เอาข้า
ล้างแม่น
นี่ล่ะ
สั่นก็ไปขอ
เดี๋ยวสิ
อยากได้
ขอน้ำพญา
ขอสักก่อน
เล่าอยู่ได้เล่าได้
ปวก
แต่ว่า
เงินไว้
มื้อนั้นเนาะไม่ไงคอยเห็นหาตัวเดียวนะมื้อนั้นเนาะมัน
เลขใหญ่นั่น
เออ
ออกหาเก้าเขาว่าอู้เขาเห็นแต่หาเห็น้แต่หาเขาว่าเนาะ
โอ
แต่ว่าเลขใหญ่ได้แล้วพี่น้องสามเจ็ดศูนย์เอาเอ้ยเนาะ
ให้เห็นตัวเดียวนะอย่าล้างเนาะ
มันในเฮ็ดผมเอาเองเจ้าของ
เบิ่ง
ไปเบิ่งอย่าล้าง
มัน
โอ้สวย
สิซื้อน้ำอยู่ได้
โอ้เขา
ตลอด
เล่า
เจ้าว่า
เออ
เป็นสร้างเสริมสวยเฮ็ดเอาเองเจ้าของมันบ่ได้เงินบ่ได้งอบ่ได้เฮ็ดเป็นไปก็ได้
เอิ้นอ้วนก็เก่าได้นี่
บ่ได้เงิดบ่ได้ง้อผู้ใดว่าสั่นพี่น้องความสวยนี่เฮ็ดเอาเองได้บ่จำเป็นต้องไปหา
มาถือเลขรู้แต่
แม่นค่ะ
สร้างนะคะท่านผู้ชม
อาสร้างอันอื่นน่ะบ่เป็นพันสองพันเจ้าของเฮ็ดบ่เสียบ่พอร้อย
โอ้เฮ็ดให้เจ๊ตังนี่เด้อเจ๊ตังก็อยากงามคือกันเด้ค่ะ
ได้ค่ะได้ได้ ขอบคุณค่ะขอให้มีโชคนำกันเนาะ
พี่น้อง พี่น้องมื้อนี้น่ะคือเห็นไอ้ลังอยู่ว่าสิไปหาเพิ่นบ่
โอ้ยข่อยถามหาเจ้าดูอยู่
บ่
ได้ยินบ่มาเลย
จ้า
อันอันดาอันอันเจ๊ตังว่าอันโอ้ย
พ่อตัวไหนบ้างหันได้
ว่าสิไปหาไอ้ลังดีบ่บ่หันหน้าไปเอายางมาอ่านแล้วเพราะว่า
เนาะโอ
เอาเ
้แปลก
โอ้พี่น้องอย่าคือคนคือฮอดกันโลดได้
ห็นอันก็เลยอันเอื้อเตือน เอื้อ
แปลก
มาเนาะ
เตือนว่าอังสิล่ะ
อยู่เด้เนาะ มื้อนี้คือฮอดไผ
รถ รถซุ่มเขามาเก็บไล่วัน
แปลกมื้อนี้คือฮอดไผได้เห็นเบิดแต่มื้อทั้งยี่เขียว
เอาเขียวก็เห็นกันเด้
แมนแมน
ไอ้เขียวก็มาเมื่อ
อเมื่อเช้า
แมน
เห็นเขียวอยู่เมื่อเช้าห้องใส่กันอยู่เพิ่นเพิ่นเฝ้าเพิ่นว่าพูดพูดพูดเพิ่นว่า
อืม ป้าดติตัว จะเพิ่งดับด้วยเจ้าค่ะ
แมนบ่
คักแต่ว่าพ่อกัน
โอ้คือดีแท้บ่ม
เกิดเตือน
อ๋ออัน
นี่เนาะ
ว่าเออเตือนว่า ซึ่งรถอันเจ๊ตังจังไหนรถซุ่มเขาไม่เก็บไล่ไว้ไล่ไว้จังไหนจำได้อยู่ทะเบียนรถหนึ่งศูนย์นั่นก็เลยขี่น้ำเพิ่นไปประจำ
โอ้ยเพิ่นได้ดูคือหยังคือหยังเพิ่นได้ดูคือหยัง
เขามาเก็บรายวัน
ก็เลยว่า
เอาปูเอ้ยมื้อ
บ่
แม่น
นี้เดี๋ยวล่างมาเด้
ไปเตือนคือเว้าคือแท้
อมื้อนี้เพิ่นมาหาเดี๋ยวมาหาแล้ว
สาธุสาธุเพิ่นซื้อว่าอีหยังล่ะมีซื้อว่า
จากบัว
ปู่พญานาคเด้เนาะบางแน่งอนงาม
พญานาคจ้าองค์ปู่
เออ
ลูกหลานมา
เอิ้นเอิ้น
พญานาค
ขอโชคขอลาภหวยเล่าเด้เนาะมื้อนี้เนาะ
ปู่พญานาคโลด
จ้าเอาขอเหล้าเออให้ให้
ทั้งหวยเล่าทั้งหวยห้า
หวยใหญ่
เออ
น้อยเด้
น้ำแน่
ขอละขอเหล้าซะก่อน
มื้อนี้เนาะ
ขอหวยใหญ่น้ำแน่ไอ้ลัง
ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ
ขอเหล้า
เอาสิเป็นทั้งเล่าวทั้งไงทั้งเล่าวทั้งไทยทั้งไงก็ได้เอา
คันพ่อแม่คันบ่เอาใหญ่แฟนคลับผัดว่าคือบ่เอาใหญ่น้ำแน่ผัดเอาให้ครบเบิดโลด
ขอให้ได้ เมียนอยู่จ้ะขอให้ออกมาเป็นตัวเป็นตน
บ่เออ
แม่น
เอาให้เพิ่นมืดโลดซะนะ
สาธุ
บ่
ผู้
เอา
เอาเบิดโลด
ใดสิคิดว่าไงก็ได้น้อยก็ได้เอาโลดแล้วแต่ตามใจ
เออเอาเอาคักๆเออ
เอาที่เธอสบายใจเลย
เออคักๆเลย
เห็นเด้อ
อืม
สายพญานาคมาเจอกันพี่น้องมีแต่สาย
อืม
โคตรแล้วอันบ่
พญานาคเลยนี่
เอา
มีแต่ซุ่มไม่
นะคะ
แดดจักหน่อย
ห่างไม่หมายเหรอโอ้ยแดดก็บ่เป็นหยังดอก
เอาเลยเด้ออย่าเด้อตามสบายเอาสบายอืม
บ่เป็นหยังดอกแดดก็ยา
แม่นสบายยังจะเลขแปดนี่เลขเจ็ด
หวยหวยห้าน้อยหวยเล่าเด้นี่
ห้าน้อยเล่านี่เดียวเออห้าน้อยเล่านั่นเจ็ดแปดหมื่นตึงใหญ่เลยเลย
ดูในเจ็ดแปดเห็นมัน เออมาเบิ่งมาเบิ่งเจ็ดแปดโอ้ล่ะ
มาแม่เจ็ดเออ นี่ เจ็ดตัง
แป๊บเดียวเห็นเลย
เห็นบ่
ไม่อย่าล่างเนาะเมื่งตึงบักใหญ่หนึ่ง
เออ เออ
อืม
นี่แป๊บเดียวขึ้นเลย
อืมอย่าล่างมาจุดเห็นเจ็ดแปดตัวบักใหญ่หนึ่งอยู่เด้นั่นเด้
เนาะ นี่ละกันวัฒนรูปนั่นเพิ่นไก่ขึ้นให้
เออ
บ่
เห็น
เออ
บ่ต้อง
แล้ว
บ่ได้รูป
เพิ่นส่วนมากเขาเจ้าบ่ให้รูปเด้อันน้ำน้ำอันเจ้าพ่อเจ้าแม่อันโพน
แมน
บ่
ปลวกจ้า
อืม
จ้ารูปเพิ่นบ่มักรูปเฮาถ่ายเอาเลยเห็นสิเห็นบ่ได้เห็นบ่เจ็ดแปดเห็นบ่นี่
มันจะขึ้นคู่เบิ่งหนึ่งขึ้นมาเลยนั่นเด้เออ
ตัวเดียวเลย
เจ็ดแปดเลยนี่เห็นไหมนี่สิไปเลย
เจ็ดแปด แม่แม่นล่าวอยู่
อยู่ใส่เจลังสีนะเดี๋ยวจะฝากให้
นี่เด้นี่เด้
บ่ลาวกับ
ถ่ายรูป
เดี๋ยวการทูบเอา
ฮานอย
อ่ะ
สี่ให้
เอาหางถูกมาให้เพิ่นนะ
บ่ลาวกับฮานอย
แป๊บเดียวเลย
เจตังบ่เห็นดอกพี่น้อง แต่สิถ่ายหน้า
นี่เดี๋ยวจ้ะ
จ้านั่นเด้
ถ่ายไว้ให้
นี่เจ็ดนี่เจ็ดนี่แปด
อยู่หั่น อืม
ปาดขึ้นใหญ่คักเนอ
แม่น
ขึ้นคัก
เบิ่งเนี่ย
เจ็ดกับแปด
เลยนี่เมืองเกิงนี่
อยู่ในกล่องแห่งสัตว์นั่น
อยู่ตรงนี้ แม่น
นี่เจ็ดกับแปดนี่
น้ำเจตังนั่น
อืม
จักเลยไม่ใหญ่เอาโลดยาย
ลาวฮานอยซื้อโลดแม่
นี่เจ็ดนี่แปด
โอ้แมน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 
ขึ้นคักบ่หัน
อันนี้เลขหยังเลขใหญ่เลขเล่าเลขฮานอย
บ่บ่รู้แล้วแต่ผู้ใดสิซื้อหยังแต่ว่ามันมือนี้มันเป็นเลขเล่า
เออ เออไว้ซื้อ
อืม
เฮาก็ลองซื้อเล่า
ลาวซื้อฮานอย
ว้าว
เบิ่ง
แม่นสิบ
ไปถ่ายไว้นำ
แล้วก็หวยห้าน้อยเบิ่ง
บาท สิบบาทห้าบาท
อืม
แม่นจ้ะแม่น
ซื้อเลนไป
มันบ่อันนี้เด้มื้อนั้นแฮงซื้อเบิดสิห้าสิบบาทถือเกือบเจ็ดพันเนาะคุณนาย
คุณน่ะป้า
เอาอีหลีเลยน่ะ
โอ้สะอ่อนเนาะ
ทั้งโตทั้งเต็งโตนั่นห้าบาทเต็งห้าบาท
อืม
แล้วก็ซื้อแปดห้าห้าบาทเบิดสิบห้าบาทได้เงินเกือบเจ็ดพัน
เออ จ้า ป้ามันได้หลายเนาะอย่าล่างนะ
เอาอีหลี แม่น
คือ
ซื้อใน
จ้ะซื้อในเว็บ
แน่นอนแถว
อืม
นี่แม่มันเป็นแต่สะอ่อนแต่เจ็ดแปดขึ้นอันโอ้
เบิ่งเกิงข่อยซื้อลาวซื้อฮานอยนำเพิ่น
ยสามตัวมาคือคัก
ซื้อทั้งสองอย่างเลย
อันนี้ขอปูพญานาคเนาะเอ่ย
จ้าเมื่อกี้นี่ว่าเอาแป้งใส่แป๊บเดียวขึ้นทันทีเลยมั้งเนี่ย
จ้า อืม
แม่นความเล่าอยู่อันนี้ เราเรามีเส้นอีหลี
แล้วบ่ได้รูป
ว่าแต่อันนั้นเราเห็นแล้วเนาะ
แม่นแล้วบ่ได้รูปเด้ออย่าล่างแม่นอย่าล่างเราบ่ได้
อย่าอย่าอย่าไปลูบ
มุเจ้าเห็นคือกันบ่อัน
รูปเด้ เออจ้าเจ็ดนี่เจ็ด
มาดาม
แมนแมนแมน
นี่แปด จ้ามึงเกิงเลย
โอ้เห็นคือกันเลยค่ะ
เป็นเจ็ดแปด
ฮอดฮอดมีตัดฮอดมีฮอดตัดเลขเจ็ดนี่อย่าล่างแม่น
อย่าลูบ แม่นจ้าตัดมาเป็นเลขเจ็ดแม่น
อันอันนี้คือคือบ่ได้อันอันคือจังเลขใหญ่ที่เฮาอันนั้นเด้เลขใหญ่
ตัดมาเป็นเลขเจ็ด บ่ได้รูปเลย
เนาะโอ้ยคนทิ้ง
ที่เฮาจังเห็นคนละตัว
อืมอืม
เห็นบอกคนทิ้งไงลูก
อืมอืม
ขอเลขใหญ่ตรงนี้ให้แหน่เป็นหยังอันเอ้ย
โอ้แสดงว่าเพิ่นมักคนสวยเนาะโอ้ยคนสวย
เออ อันอันนี้ขอเล่าห้าน้อยจ้ะ
โอ้ยมาแต่ไหนกับมาแต่คนสวย
พี่น้อง
ฟังฟัง
สิฮะ
ยายลังฟังนี่ขอ
ฮะ
พญานาค ขอเลขใหญ่ได้เป็นหยัง
เลขใหญ่ให้แหน่เอออ่ะ
เลขไงบ่
อย่าล่าง
แม่นขอเลข
จ้าอันนี้
เอา
ใหญ่จ้ะ
อันนี้ฮานอยลาวนี่
ตัวเอารูปไทยเอาเอา
แม่น
อันโทรศัพท์ไทยเอาเด้อ
ขอน้ำปูพญานาคเพิ่นกันน่ะ
จ้ะเอา
ลูกหลานขอหัวใหญ่เด้อฟังทั้ง
อันอันนี้ขอเลขใหญ่เด้อ
เออ
คุณ
ค่ะนี่
ขอเลขใหญ่
มาดามเพิ่น
เอา
เด้
ขอหัวใหญ่เอาอันนี้
อ
แม่น
คือเห็นเลขแปดไฟแต่สีใส่ไปใส่อีกแล้วหั่น
สิแม่นตัวเดียวกันบ่อืม
ขอเลขใหญ่เด้อ
เอา
โอ้เพิ่นบด
เจ้าค่ะ
อันนี้เลขใหญ่
แล้วบัดนี้พี่น้อง ขอเลขใหญ่บัดนี้เอาสิถาทายตอนเพิ่นเห็น
ขอเลขใหญ่เด้อเจ้าค่ะ
เอาคือเห็นเลขเจ็ดอยู่
เพิ่นเห็นไว้
นี่เด็
นั่น
นั่น
เห็นเจ็ดอีกแล้วตัวหนึ่ง
นั่น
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 เดี๋ยว
แป๊บเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราเดี๋ยวเราก็สิซี่ให้เบิ่ง
เพิ่นกำลังเขียนเพิ่นกำลัง
นี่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 
กำลังสิเขียนขึ้นให้
เขียน กำลังเขียนโอ้โห
นี่เจ็ดนี่เจ็ดนี่เจ็ดนี่นี่นี่เลข้เจ็ดนี่นี่
โอ
อ่า
เลขเจ็ด้เห็นแล้วบ่
โอ ยายล่างหม่องเดียวกันเลยเนาะเจ
อ่า
อืม
ต่างเนาะ
ใส่เบิ่ง
เลขเจ็ดเลย
หม่องที่ข่อยเคยซี่ใจเย็นๆเด้อ
เอาซี่ซี่เอ้ยเอาเอาเอาสีนี่สีมันมัน
นี่เด้จ้าเลขเจ็ดนี่ เอาสีบ่
เอ
บ่เห็น
สีแดงบ่
เจ็ด้เจ็ด
ยเอ
แฟนคลับ
ยังอีก
นี่เลขเจ็ด
้ย
ได้เห็น
เออ
นี่เลขเจ็ด
ตัวเก่าเลยตัวเก่า
เจ็ดยังเจ็ดยังอีก
เจ็ดอีหยังเดี๋ยวเดี๋ยวให้เห็น
เลย
เดี๋ยวให้ยายล่าง
ในเด้อบัดที่นี่
ตัวเก่าเลยนั่น
ได้เบิ่งก่อน กำลังขึ้นกำลังขึ้น
นั่นตัวเก่าเลย
กำลังขึ้นเพิ่นกำลังขึ้นไม่ขึ้นเจ็ดตัวเดียวกัน
ข่อยบ่เห็นมันแจ้งยามมาพี่บ่
มันมันมือมันอันนี้มันอันสะท้อนนะเจ๊
มันมันมันเออมันสะท้อน
มันมันเสียง
ตังเนาะ
แสง
เนาะมันเสียงแดด
ข่อยถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอา
กำลังขึ้น กำลังกำลังขึ้นให้สาธุสาธุขึ้นมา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 ชัดๆขึ้นมาชัดๆอุ้ยขึ้นมาให้
กำลังสิขึ้นนั่นเห็นเห็นเห็นอยู่ขึ้นน้ำอยู่เจ็ด ตัวใหญ่ๆได้ปู ตัวใหญ่ๆเลยปูขึ้นมักมึงกึ่งให้ลูกให้หลานเห็น
นี่นี่ร่างขึ้นมา
โอ้ยขอได้
ชัด
อืม
เถินขอ
ๆอืม
ขอสามตัวว่าเอาได้ตัวเดียวซื้อว่าเป็นได้วิ่งก็
อืม
อ่
แล่นบ่ทันก็ได้นะ
เออตัวเดียวเรียนมาท่านแหละ
า
โอ้ยตัวเดียวมันแล่นบ่ทันนี่ลี
อืม
ปูไข่ลูกให้หลานได้เด้อปู
นั่นแล้วโอ้ยนี่แปดนี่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 เห็นแปดบ่ที่
เออ
นี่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 แปดนี่แปดนี่
เออ เออเอออยู่ใกล้กับเด็กเจ็ด
อันนี้แปดอันนี้เจ็ดอันนี้แปดนี่เจ็ดฟังนี่มันเป็นเจ็ดแปดฟังนี่เป็นแปดเจ็ด
เอาบอก
นี่เลยแปดนี่แปดเห็นบ่
เลย
ค่ะ
จ้า
อันนี้แปดเจ็ดอยู่ฟังนี่เป็นเจ็ดแปด
ให้ลูกให้หลานเห็นชัดๆเด้อปูเด้อ
สรุปว่าเห็นตัวไหนค่ะเอ้ยลัง เลขหยังเป็นเลขหยังแน่
ฟังนี่เจ็ดแปด ฟังนี่เป็นแปดเจ็ด
เลขหยังเลขหยังแน่เนาะ
เลขอันหวยใหญ่จ้าฟังทั้งนี่คุณมาดามเพิ่นว่าขอเป็นเลขใหญ่
อันนี้ขอเลขใหญ่
เลขใหญ่ได้
แปดเจ็ดจ้ะ
แปดเจ็ดเรียกอันเล่าบอกกับห้าน้อยตัวตัวใด
เลข เจ็ดแปด
เจ็ดคือสัตว์คัก
เจ็ดแปด
<laughs> ยังคือกลับกันตั้งสันเลย
ผู้ให้เลขกลับกันว่า
สัตว์บอกคุณนายว่า
อืมเจ็ดก็ขึ้นคักแถว
ปูวะ
อู้เจ็ดขึ้นนี่เด้
นี้เนาะ อืม
มึงเกิ่งเลย
นี่เด้เลขแปดเห็นบ่
จ้า
นี่แปดนี่เจ็ดแต่ว่าสงสัยตัวนี้มันเป็นตัวหยังแม่นศูนย์บ่
จ้า
แม่นศูนย์บ่เอาเบิ่งไกลๆก็
เจ้าเขาแนมเบิ่งคือเป็นเลขสอง
สองบ่
อืมมันเป็นหัวนี่มันเป็นจังซี่
เลขเพิ่นว่าเป็นเลขศูนย์ เลขว่ามันศูนย์เลขว่ามันศูนย์แปดเจ็ดได้นี่เลข
มาจังซี่
เดี๋ยวเด้อเลขเพิ่นขึ้นให้หลายอยู่เด้
พิจารณาค่ะ
อืม
เลขเพิ่นกำลังขึ้นให้อาก
กำลังขึ้นนะ
อืม
แม่นขึ้นบักให้ให้บักหลายเลยเด้อย่าร่าง
นี่แปดประเภทงามเลยนี่กับเจ็ดนี่
อืม
คู่กันเลยนี่ตีคู่กันมาเลยเห็นบ่นี่ข้างล่างนี่ก็ยังเห็นแปดอีกอยู่นี่
อืม
อืม
โอ้คนผู้นั้นเราจะขึ้นเลขอากลากให้เนาะ
อืม อืม
เฮาบ่ต้องไปรูปเด้อ
ปล่อยแนมไปใส่ไม่ได้เจ็ดตัวนี้
เอ้ยลังว่าแต่เจ้ามาเพิ่นลุกขึ้นเลขเนาะ
จ้าสิเว้าสู่ฟัง
อืม
แสดง
เฮาหยังก็สร้างสะโพนปวกเฮาอย่ารูป
บ่
รูปถ้าใดยังบ่เห็นรูปถ้าใดยังบ่
ไอ้เล่รูปแล้ว
บ่รูป
จำไว้
เอาอีหลีบ่เอ่ย
ญี่ปุ่นคือกันบอกเขาเจ้าว่าบูเจ้าอย่ารูป
รูปแล้วออก
บูเจ้าซีดแป้งใส่เราโทรศัพท์ซองเพิ่นสิขึ้นนี่เห็นบ่มื้อนั้น
อื
เกิดมาแต่เด็กได้ซีดแป้งใส่สิเอาโทรศัพท์ซอง้เห็นทันทีเลย
ม โอ แม่นอยู่เมื่อที่เห็นกับแม่ยายเน่าเห็นเก้าหานั่นก็ใส่แป้งจัง
ค่ะ
แม่นจ้าอย่าไปรูปอย่าไปรูปอย่า
ซี่ล่ะเพิ่นขึ้นให้เลย
คอยลูกคอยบ่เห็นแม่นมาดามเลย
ไปรูปเลยล่ะเพิ่นบ่มัก
อืม
เจ๊ตังลูกบ่เห็น
รูปบักคักนี่เห็นเขาเจ้ารูปรูปจนอันนี้จนเมื่อนี่โอ้จนขาวโอก
ไอ้เล่กับพากันรูปนี่ล่ะเออมันก็รูป
เมื่อนั้น
เออ
โลกก็เลยบอกว่า
เล่ามาได้อยู่ได้เก่าห่า
ก็เลยว่าอย่ารูปเด้อเพิ่นบ่ให้รูปเด้อันนี้โพ่นปวกจังซี่บ่ต้องไปรูปสีแป้งใส่เพิ่นสิขึ้นเองเพิ่นเป็นรูปเลขขึ้นทันทีเลยเพิ่นบ่มักให้รูปเป็นเจ็ดแปดเลยเด้ออันนี้เป็นแปดเจ็ดอันนี้ศูนย์แปดเจ็ดอันนี้เพิ่นเป็นเจ็ดแปด
อืมค่ะ
ซื้อหันออกหาน้อยโลดนี่
อืมทั้งห้าน้อยทั้งเล่าแหล้ว
เจ็ดแปดแปดเจ็ดอืมเออซื้อทิมไว้
ค่ะ
ซื้อทิมไว้เลย
ตัวละห้าบาทสิบบาทเนาะเอ้ยพอได้ฟัง
นั่นล่ะเนาะแมน
พอได้รุ่นดอกหมู่เฮาซื้อเล่นๆพอได้
ถูกต้องโอ้ยมีแต่พญานาคอยู่นำกันบางของเอื้อยเนี่ย
แต่ว่าไอ้แต่ว่าอันนี้เจ็ดคัก
แต่มาคือกันแต่พวกนี้ <laughs> สายญาตินาคราชน้ำกันเบิดเลยพวกนี้
หาอาจารย์น็อต หาอาจารย์น็อต
ไปมื้อวานนี่มากคักอาจารย์นอตตี้
<laughs> อู้ยไปใส่
อาจารย์นอต
เอาจี
ตี้จ้า
อืมก็เลยพากันได้มา
อุ้ยนั่นเองอัน
ได้มาหลายอยู่เด้
รถเอื้อยนั่นกาอันซิดอาจารย์นอตตี้จ้ะรถเอื้อยนั่น
เออ อันข่อยก็ได้พญานาคแบบรุ่นแบบอันอันอันเป็นอันเก่าๆเนาะเล่เนาะนะ
เออ
แรกมันเอาซีดแป้งใส่เห็นเจ็ดแปดจ้ะ
ค่ะ
ประทินกูได้เลขเพิ่นได้ว่าเอื้อยขอหวยไง
เจ็ดแปดคือเลขห้าน้อยกับเล่าวบ่
ฮานอยฮานอยกับลาวจ้ะมันลองซื้อทิมไว้เบิ่ง
ค่ะ แล้วก็เลขใหญ่
ละแล้วบัดนี้นี่ เลขไงเห็นศูนย์แปดเจ็ด
ซื้ออยู่
ศูนย์แปดเจ็ดบันนี้ไอ้ายบุญมีบอก
ไอ้มีบอกสามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ดบ่
จ้ะ
ห่วยอย่ามาเด้อแปดกับสามตัวเดียวกันถือเลขอันอันเจ้า
แม่น
บ่
นั่น เออ ก็เห็นศูนย์แปดเจ็ดนั่นบ่
เอาค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
แม่นจ้ะแม่น
เป็นตัวเลขแนวทางจากเอยล่างไอ้บุญมีกับบอกคักบอกคักจะเอาไอ้ล่างไปเป็นเมียอีหลีตัวนี้
อยากเอา อยากเป็นเมียพะนะเว้ย
โอ้ย
คันเป็นเมียก็สิบสองล้านก็สิแลกอยู่แล้วเนาะแบบว่าไปแบบบ่ตาดีเอ้ยนอนเดี๋ยวให้ถึงลอตเตอรี่สักวันเด้จังสิ
ยอมยอมแม่นบ่เอ่ย
โอ้แต่ว่าเจ็ดนี่ชัดครับ
ไป คันบ่ถือก็บ่ไปแล้วเนาะ
เจ็ดชัดชัดเจ็ด
ค่ะ
ก็อยู่แบบอันนี้ถึงเวลา
ชัดชัด
ค่ะ
เฮาก็อันนี้เอง หรือบางเที่ยถึงเวลาเพิ่นก็เสียเองเพิ่นโอ้ก็เลย
เอาค่ะท่านผู้ชมนะคะผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมให้โชคๆมันหมานะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณไอ้ล่างที่ให้ตัวเลข
เจ็ดคือชัด
ขอบคุณค่ะ
แนวทางนะคะ
ขอให้ถือให้เบิดสุขูสุขคนเด้อขอมาเบิ่งขอให้มีสุขมีลาภเด้อจ้าเด้อสาธุสาธุ
พอดีล่ะเพิ่นมาเนาะบ่ได้เก็บตังค์บ่ได้ไป พอดีเพิ่นมาได้อยู่นำเพิ่นอยู่นี่
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แม่น